แล้วจำได้ไหมลุงตันแกกลัวผี แกบอกว่าแกไปลงปลาลงกบไว้ก็ไม่มีคนเฝ้า ก็ขอ ขอสนับสนุนเรื่องโซลาร์แต่ว่านอกหมู่บ้านจะมีอยู่อย่างเดียวคือน้ำปลา น้ำปลากับน้ำตาล นั่งกินข้าวกันเช้า
ใน เอฟ พี โอ ที่ผมไปทำงานก็คือว่า
อาจารย์
เราต้องการคน
อาจารย์สารภาพเลยเหรออาจารย์
ยากจน ครับ
สารภาพว่านั้นอาจารย์ให้มาทานอาหารเร็ว
คือตอนนั้น เราไปขอ ไอ้กากน้ำตาลเนี่ยมันเขาทิ้งมันเหม็นตามถนนเราก็เลย สมัยนั้น ผมทำงานร่วมคณะจุลชีวะบางเขนเนี่ย อาจารย์อัศราอัศก็บอกผมว่า เอามาใช้ดูสิเดี๋ยวเราส่องกล้องดูแล้วมีจุลินทรีย์ เป็นอีโคไล โคน ตาล โดยที่เรา เป็นเซลล์ไม่ได้สตังค์อะไรเลย เห็นลมด้วย
กะละมังอันนี้อะไรครับ
จะออกน้ำเหลือง อันนี้คือตัวนี้
จะออกน้ำเหลืองอันนี้คือตัวนี้
เห็นตรงนี้
ก็คือในการประชุมในการสัมมนาหมอนี้ที่ประเทศไทยซึ่งปีนี้ก็เพิ่งจะเป็นเจ้าภาพกันขึ้นวันที่สิบหก ขึ้นจากโครงการนำร่องที่บ้านหนองแต้
ตัวนี้จะเป็นตัวที่ ประเทศเนี่ยมาดูในวันที่เช้า
บ่สุภาพเลยเนาะสุภาพบ่สุภาพ
ปี
อ๋อโอเค ครับเป็นปุ๋ยที่ทำจากสารธรรมชาติ
ครับ
เป็นปุ๋ยจุลินทรีย์
ไม่เคมีปุ๋ยจุลินทรีย์นะครับ
ครับผม
ครับครับ เดิมใช้ปุ๋ยเคมีใช่ไหมครับ แล้วพอเปลี่ยนมาใช้ปุ๋ย นี้แล้วเนี่ย แตกต่างยังไงบ้างครับความรู้สึกการสัมผัสการใช้ในนาข้าว
เบื้องต้นคือ
ครับ
ไม่รู้จักราคาปุ๋ยเคมีเลยนะ
ครับครับ
เบื้องต้นนะไม่รู้จักเลยว่ากระสอบเท่าไหร่
โอเค
คือจะไม่หวนกลับขึ้นไปอีกแล้ว
คือถ้าให้เลือกณวันนี้ระหว่างปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยที่เราทำอยู่นี้เลือกปุ๋ยไหนครับ
ปุ๋ยตัวที่ทำอยู่
ที่ทำอยู่นี้ใช่ไหมครับ